สวัสดีครับสวนลุงบัญชาพาพี่น้องมาดู กล้วยน้ำว้า โดยกล้วยที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือกล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่อง เหตุผล ที่เลือกกล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่อง ก็เพราะว่ามันเป็นกล้วยโบราณ และก็เป็นกล้วยไส้ขาว ที่มีรสชาติ อร่อยหวานอร่อยนะครับ เหมาะสำหรับที่จะกินสุก นะกินสุกแล้วก็ นำไปแปรรูป นะฮะ นำแปรรูปเป็นกล้วยตากนะฮะนะครับ ก็คือเหตุผลที่ทางสวน เราปลูกกล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่อง ก็เพราะว่า เรา มองไปที่ การแปรรูป นะฮะ เพราะว่าปัจจุบันนี้ กล้วยนั้นมีราคาแพง เมื่อกล้วยมีราคาแพง คนก็จะแห่กันไปปลูก ซึ่งไม่เป็นธรรมดา เราจะไปห้ามให้พี่น้องเกษตรกรไปปลูกอย่าง เราก็ไม่ได้นะฮะ ฉะนั้นแล้ว เรา ก็ต้องหาทางหนีทีไล่ นะฮะ ทางสวนก็เลยเลือกใช้เป็นน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่อง นะครับ ถ้าพี่น้องอยากจะปลูกกล้วยน้ำว้า ให้พี่น้อง เลือกเอาดีๆว่าพี่น้องจะ เอากล้วยสายพันธุ์ไหนระหว่าง กล้วยน้ำว้ามะลิอ่องกับกล้วยน้ำว้า พันธุ์ ปากช่อง50กล้วยพันธุ์ปากช่องนะ50เป็นกล้วยไส้เหลืองและก็ เครือมีขนาดใหญ่ 13-14 หวีนะฮะถ้าบำรุงดีๆนะครับ เป็นกล้วยที่มีลูกใหญ่เครือใหญ่นะครับสำหรับปากช่อง50นะฮะ แต่สำหรับ น้ำว้ามะลิอ่องแล้ว ก็จะได้ลูก อ้วนป้อมๆนะฮะแล้วก็ความดกของหวีก็จะอยู่ที่ประมาณ 8 หวีหรือว่าถ้าใครดูแลดีก็อาจจะมี 10-12 หวีนะฮะ แต่ที่สวน ลุงบัญชานี้ได้เต็มที่ก็8หวีนะครับท่านผู้ชมนะ ครับ มีอยู่2สายพันธุ์นี้นะครับพี่น้องทางการค้ากันนะครับ พี่น้องก็เลือกเอานะครับ อยากจะใช้กล้วยสำหรับไปทำกล้วยทอด กล้วยฉาบพี่น้องก็ เลือกที่จะปลูก น้ำว้าปากช่อง50นะฮะ แต่สำหรับใครที่คิดจะ ปลูกสำหรับขายเพื่อ เอาไปกินผลสุกนะครับ แล้วก็แปรรูปทำกล้วยตากพี่น้องก็เลือกใช้เป็น น้ำว้ามะลิอ่องนะฮะ โดยแหล่งพันธุ์ที่พี่น้อง จะสามารถซื้อหน่อพันธุ์ได้ก็คือ มีอยู่หลายที่นะครับแต่ว่าที่สวนลุงบัญชา อยากแนะนำว่าให้ไป ซื้อที่ แหล่งต้นกำเนิดของกล้วยตากก็คืออำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลก ที่สวนก็ ไปสั่งหน่อมาจากนั้นนะครับมันเป็นหน่อเพาะนะฮะหน่อเพาะหน่อละ20 บาท เราก็สั่งมาน้อยๆนะครับน้อยๆก่อนนะฮะ เหมือนที่สวนลุงบัญชาก็จะ สั่งมา20หน่อครับแล้วก็มาทำการขยายเอานะครับ ปีนี้เราก็ขยายมาได้3แถวแล้วนะฮะ จากกล้วย ก็คือ20หน่อ มีตายบ้างเหลือบ้างนะฮะเราก็ มาขยายได้เป็น3แถวแล้วนะฮะพี่น้องนะครับ ก็จะทำการขยายไปเรื่อยๆนะฮะ สำหรับพี่น้องที่มีทุนน้อยๆนะฮะมีทุนสำหรับซื้อ หน่อพันธุ์น้อยๆนะครับก็แนะนำให้พี่น้องซื้อ มาขยายเอาเองนะครับกล้วยน้ำว้านี่ ไม่กี่เดือนนะครับปลูกลงดินแล้วเนี่ยมันก็ออกแทงหน่อออกมา เราก็ขุดหน่อไปปลูกนะครับนะฮะ นี่ก็คือ น้ำว้ามะลิอ่องนะครับ ช่วงนี้ กล้วยน้ำว้ามีราคาแพง ก็เลย มาถ่ายให้พี่น้องดูว่าที่สวนก็มีนะครับที่สวนเราก็ปลูกไว้สำหรับกล้วยน้ำว้านะฮะ คือเหตุผลที่ปลูกกล้วยน้ำว้าก็เพราะว่ามันเป็นพืชอาหารนะครับกล้วยน้ำว้า นะฮะ ปีกินได้ใบขายได้ลูกก็กินได้นะครับหยวกกล้วยก็เอาไปทำอาหารได้นะฮะ แล้วก็หน่อก็ขายเป็นหน่อพันธุ์ได้นะครับนะ ก็ให้พี่น้อง ลองพิจารณาหามาปลูกดูนะฮะนะครับช่วงนี้กล้วยราคาแพงก็ลองมาปลูกดูนะครับใครที่สนใจนะครับ แต่ว่าถ้าพี่น้องปลูกกล้วย <coughs> น้ำว้านะครับก็ ทำใจนิดนึงนะครับราคามันอาจจะได้ ไม่สูงเหมือนช่วงนี้นะครับช่วงปีนี้มันติดแล้ง <coughs> มันแล้งครับมันคือปรากฏการณ์เอลนิโญนะฮะก็คือร้อนแรง ทำให้กล้วยนั้น มันมีลูกไม่ใหญ่แล้วก็มันหักนะครับ มันอย่างเครือนี้ของที่สวนนะครับก็เครือนี่ มันออกช่วง เมษานะครับช่วงร้อนๆนะฮะ มันก็เลยโตไม่เต็มที่นะครับเนี่ยนะฮะ กล้วยปีนี้ก็จะมีไซส์ขนาดนี้นะครับก็คือ มันเป็นที่ธรรมชาตินะครับเป็นที่ปรากฏการณ์เอลนิโญนะครับภาวะโลกเดือดนะฮะ นะครับ ก็ถ้าโลกยังร้อนยังเดือดอยู่อย่างนี้นะครับก็อนาคตก็ไม่รู้ว่าพวกเรานั้น จะมีอาหารกินอยู่หรือไม่นะสังเกตกล้วยนะครับ เป็นทุกสวนนะครับนี่นะฮะนี่นะฮะ ลูกเล็กนะครับ นะฮะมันออกช่วงแล้งครับช่วง เมษานะฮะทีนี้นะ มาดูช่วงออกหน้าฝนนะครับออกเดือน มิถุนายนนะครับมันจะมีขนาด เนี่ยนะครับขนาดที่ใหญ่ๆนะครับอันนี้ก็คือกล้วยอ่อนอยู่นะครับ ถ้ามันโตมันก็จะ อ้วนแล้วก็ โตกว่านี้นะครับแล้วก็มี แสงอาจจะย้อนหน่อยนะครับ พี่น้องครับนะฮะดูนะครับ นี่นะครับก็คือ มะลิอ่องนะครับ ก็คือเนี่ยครับประมาณนี้นะครับมะลิอ่องครับก็คือหวีไม่ดกนะครับ แต่ว่าลูกมันจะอ้วนแล้วก็รสชาติมันจะหวานนะฮะ ก็เครือนี้ก็ได้1 2 3 4 5 6นะครับ ประมาณนั้นครับ6 ถึง 8นะฮะ นะครับ นี่คือกล้วยชุดแรกที่ทางสวนปลูกไว้เดือน เมษาปีที่แล้วนะครับ ที่มาทำสวนนี้ใหม่ ๆ นะฮะ เนี่ยนะครับ พี่น้องดูนะครับ นะฮะ ที่สวนพี่น้องปลูกกล้วยน้ำว้าชนิดไหนพันธุ์ไหนครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะครับ ประสบการณ์เรา ไม่มีใครผิดใครถูกนะครับ พี่น้อง เรามาแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้กันนะครับ เพื่อที่จะได้เอาไปประกอบการตัดสินใจนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะได้เอาไปพัฒนา การทำสวนการเพิ่มผลผลิตในการทำสวนของพวกเราชาวเกษตรกร นะครับ นี่ก็คืออีกเครือหนึ่งที่มันออกในหน้าฝนนะฮะ ลูกมันก็ใหญ่นะครับ อันนี้มะลิอ่องนะฮะไม่ใช่ปากช่อง50นะครับมะลิอ่อง มันก็โตเหมือนกันนะครับ อยู่ที่การเราให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับ ที่สวนลุงบัญชาก็ใช้เป็นระบบสปริงเกอร์นะฮะ สปริงเกอร์ ปลูกกล้วยจำเป็นต้องมีน้ำนะครับ ถ้าโบราณเขาจะปลูกให้เทวดาเลี้ยงนะครับ แต่ว่า สมัยนี้เราปลูกเพื่อการค้า ฉะนั้นแล้ว น้ำกับปุ๋ยอย่าให้ขาดนะครับ ปุ๋ยก็ใช้เป็นปุ๋ย สูตรผสมนะครับก็คืออินทรีย์ผสมเคมีนะครับ นะ ส่วนใครจะสะดวก อินทรีย์ล้วนๆก็อันนั้นก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าที่สวนลุงบัญชาขอเดินสายกลางนะครับ ก็คือ อินทรีย์สลับกับเคมีนะฮะที่สวนนะครับ นะฮะ ก็คือหน้าฝนจะใช้เป็นเคมีนะครับ ส่วนหน้าแล้งก็จะเอาพวก มูลไก่มาใส่นะฮะ นะครับ พี่น้อง โอเคนะครับ ให้พี่น้องได้ดูกล้วยกันนะครับ กล้วยน้ำว้า กล้วย แต่ว่าไม่กล้วยนะครับ